Prakaiphet Nitisamuy นะครับเจ้าของฉายาว่าขวานฟ้า นักชกวัย 25 ปีครับจากเขมราชอุบลราชธานี ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายวอสันใต้นะครับอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ก็มีไทยแลนด์ปิ่นสินชัยครับเป็นเทรนเนอร์ ปล้ำกับพวกมานะศักดิ์เก่งกล้าปอเปโก้ยก 4 และครั้งล่าสุดแพ้น็อกเพชรวสรอันสุขวิทย์ ยก 2 ครับที่เวทีมวยราชดำเนิน
โดนหมัดนะครับ ทางด้านของเจ้าประกายเพชรหรือว่าขวานฟ้าลูกมหาธาตุส่วนคนนี้ครับยอดขุนศึกมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง นักชกวัย 21 ปีนะครับหรือว่ายอดขุนศึกสอสุชาติเดิมครับ จากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนหยาดฟ้าไอลา
นะครับจะมอบให้ 10,000 บาท และถ้าภายใน 3 ยก ที่ทำเสริมอาหารเจนซ่ามอบให้ 3,000 บาท น็อกด้วยอาวุธศิลปะมวยไทยนะครับ ปุ๋ยตราปลาดินทองปุ๋ย2พลังมอบให้สร้อยคอทองคำหนัก 1 บาท ถ้าแผลแตกครับปุ๋ยตราปลาดินทองและเจนซ่ามอบให้ทั้งคู่เลยนะครับเข็มละ300 บาท
ครับกำลังไร่รำไว้ครูสวยงามนะครับนี่ครับยอดขุนศึกมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงคนนี้ประกายเพชร Nitisamuy นะครับพูดถึงมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนี่ต้องคิดถึงท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชันเชลนะครับ ท่านเองก็จะจัดงานครบรอบวันเกิดมหาลัยนะครับครั้งที่ 5 นะครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับวันที่ 1 มีนาคมนี้ครับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็มีมวยไทยชกกับชาวต่างชาตินี้10 คู่ด้วยกัน มีสำราญเดชสอด่านชัยนะครับ ว่าที่ด็อกเตอร์นะครับนี่ต่อยมวย ไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับให้การดูแลอยู่นะครับ
ขอขอบคุณสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น นมดีนมมีคุณภาพ อย่าลืมนมวังน้ำเย็นจากสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นสระแก้ว ยากระใสเส้นตราโคเทียมเกวียน โดยห้างขายยาสมศักดิ์เภสัชอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น เหลียงเซินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงร่างกาย ท่านชายโทร 0815545464 เหลียงเซินไม่เป็นนายแบตเตอรี่ทั่วประเทศ แบตเตอรี่ดีต้อง G7 เจนซ่ามันทุกหยดต้องเจนซ่า
ส่วนแรมโบ้ลูกสระแก้วเมื่อสักครู่นี้ เบียดปลายครับชนะคะแนนเรือนแพน้อยสอเลือดชาวใต้ ส่วนคู่เปิดรายการนพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์แพ้คะแนนกำชัยสอพงษ์อมร
คุณนิติสมุยนะครับถอดมงคลให้กับประกายเพชร Nitisamuy ครับหรือว่านิติเขาศิริวัฒน์นะครับ นี่ครับสำราญเดชสอด่านชัยนะครับที่ประสบความสำเร็จทั้งบนเวทีนะครับสำราญเดช แล้วก็ นอกเวทีก็คือการร่ำเรียนนะครับที่มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงตอนนี้ใกล้จะได้รับ ปริญญาเอกแล้วนะครับด็อกเตอร์แล้วจะเป็นด็อกเตอร์วงการมวยแล้วครับ เพราะว่ามราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงก็เปิดสอนในเรื่องของหลักสูตรมวยไทยครับ น่าชื่นชมนะครับเพราะว่ามวยไทยนี่มันเป็นกีฬาลากเหง้านะครับเป็นอัตลักษณ์ของคนไทยทั้งชาติครับ ต้องร่วมกันส่งเสริมสืบสานไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนไหนก็แล้วแต่ครับต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ครับ แล้วอีกไม่นานนะครับอีกปีหนึ่งภายใน2 ปีนะครับ ยอดขุนศึกก็จะเป็นนักชกปริญญาตรีคนต่อไปนะครับ วันนี้มาทำหน้าที่บนเวทีก่อน ชกเสร็จก็ไปทำหน้าที่ เรื่องของการศึกษาเล่าเรียนนะครับ
ขอขอบคุณน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรแซ่บจี๊ดจ๊าดโดนใจ จิ๋วเจิ้นปู่เซินต้นตำรับสมุนไพรจีนบำรุงร่างกายนึกถึงสมุนไพรจีนต้องจิ๋วเจิ้นปู่เซินเท่านั้นมีวางขายตามร้านขายยาทั่วประเทศโทร 026882324 ยาผงยาแผ่นยาน้ำบำรุงร่างกายตราเสือ11ตัวโดยในห้างเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์ สมปูเซินปูเซินต้องมีสมบำรุงร่างกายให้แข็งแกร่งอึดทนยาวนาน 024085788-9 สิงห์มอต้าปูนฉาบคุณภาพเยี่ยมผนังบ้านไร้รอยแตกร้าวต้องใช้สิงห์มอต้าปูนดีที่ช่างบอกต่อผลิตโดยบริษัทไร้คลาวจำกัด นวัตกรรมใหม่ปุ๋ยสองพลังเคมีอินทรีย์ตราปานินทองช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตผลิตโดยบริษัท SP ฟาร์มกาฬสินธุ์จำกัดบริหารโดยคุณสว่างภูคลองแถวค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณผู้ให้การสนับสนุน เจ้าประกายเพชร นิติสมุยนะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายวอสันใต้จังหวัดเชียงใหม่ ก็มีทีมสนับสนุนนะครับผู้ใหญ่สมเกียรติทองเหลือ วันนี้ติดภารกิจนะครับอยู่ที่จังหวัดตาก แต่ว่าส่งกำลังใจมาครับบอกว่าถ้าชนะ มีอัดฉีดให้แน่นอน นี่ครับ ส่งกำลังใจมาจากโน่นแล้วครับจังหวัดตาก ซ้ายครับแหมวันนี้ดูว่าประกายเพชร นิติสมุยจะคว้าชัยไปให้หรือไม่ หรือว่าจะหลับไหลเหมือนครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วหลับไม่ตื่นเลยนะครับแหมเพชรวสอนสอยร่วงเลย วันนี้หวังมากู้ชื่อครับ ขวานฟ้า ประกายเพชร ประเภทมวย กาดขวาออกครับถนัดซ้าย ยอดขุนศึกนี่ครบเครื่องแข็งแรงแข็งแกร่งนอกได้ในดี วันนี้คู่นี้ถือว่าประกบได้ถูกคู่มากครับ
รูปร่างนี่ใกล้เคียงกันเหลือเกินนะครับ อายุไล่เลี่ยครับกรรมการพิจิตรพรหมคงนะครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับอภักครู่เดียวเอกสุขทัศน์พุ่มพันธ์มู่นะครับไปให้กำลังใจศึกประกรณ์พรสุรินทร์บวกจอห์นเอ็มเอ บวกสจวิชิตแปดริ้วนะครับที่โดมกทจังหวัดสุรินทร์นะครับคู่มวยอลังการงานสร้างนะครับไปพบกันได้12 กุมภาพันธ์ก็ไปที่บ้านหนองบัวใหญ่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับคู่เอกก็เป็นเพชรธินราชเจอกับเด่นสยามครับ15 กุมภาพันธ์ก็ศึกมหากุศลงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ ที่วัดจุมแพงบ้านโจดชัยภูมินะครับ15 กุมภาพันธ์และก็18 กุมภาพันธ์ครับ งานประจำปีวัดบ้านนาใหญ่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับพบกับมวยมันหมอลำวงใหญ่นะครับดร.พิทักษ์ทองแผ่ฝากข่าวนะครับ รองช่วงบุตรดีนะฮะให้การสนับสนุนแล้วก็14 กุมภาพันธ์ย้อนกลับมาที่ลุมพินีครับดีไซน์เจอกับยามิน8แสนเล็กเจอกับเพชรสายฟ้าเอกนันท์เจอตีเล็กสุภาพสตรีชมฟรีต้อนรับวันวาเลนไทน์
ยก2คู่เอก ประกายเพชร กับยอดขุนศึกปาดหัวตัวเท่า ความเก๋า ชั่วโมงบินก็ใกล้เคียงกันนะครับ ประกายเพชรหรือว่าเจ้า ขวานฟ้าลูกมหาธาตุเดิมนะครับ อาจจะดูเก๋าชั่วโมงบินมากกว่า แข้งซ้ายมาครับแข้งซ้ายของประกายเพชร ซ้อมอยู่ทู่นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่
คนอุบลนะครับที่เรียกว่าเจ้าขวานฟ้าครับเพราะว่าหน้าแกดำไปซีกหนึ่งนะครับฝั่งซ้ายครับ ถ้าเกิดใครได้ดูละครจักรจักรวงวงตอนเช้าก็เนี่ยครับขวานฟ้าหน้าดำครับ ก็เลยนำมาตั้งชื่อไปขวานฟ้าลูกมหาธาตุแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นประกายเพชรนิติสมุยครับ
แม่อย่างนี้แหละครับแฟนสวยมากนะครับ
ครับ
แฟนทั้งสวยทั้งน่ารักว่างั้นนะครับสำหรับเจ้าขวานฟ้าธรรมดาซะที่ไหน ใช่ใบหน้าใช่ดูที่ใบหน้าอยู่ที่จิตใจ
หัวใจนี่สำคัญ
ครับ
นะครับบางทีนี่คนหล่อหน้าตาดีแต่ว่านิสัยแย่ๆก็เยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ครับนักมวยเขาก็หล่อในแบบฉบับของเขา ยอดขุนศึกก็สีเสื้อแดงก็สอสุชาตินะครับ นักชกจากรัตนบุรีสุรินทร์นี่น้องน้ำตานี่จะคุ้นๆนะอำเภอนี้รัตนบุรีคุ้นไหมครับ
น้องน้ำตาลพอเมืองเพชรนะครับ
แข้ง
ตอนนี้เดือนแห่งความรักด้วยนะครับก็ เรียกว่ากำลังมีดอกไม้ในดวงตาอยู่ ไม่ว่ากันครับถือว่าตามวัยครับตามวัยแม่
สร้างสรรค์นะสร้างสรรค์นะ
ของผมมีตั้งแต่อยู่ประถมอ่ะคุณป๋อง
<laughs> ครับโอ้
น้ำตาลอยู่ป.ปี 4ช้ามาก
ครับจำ โอ้นี่ไวไฟใช้ได้นะ <laughs> เอ้าทีขวาครับยอดขุนศึก นี่สำราญเดชบอกว่าจบแล้วนะปอเอกนี่จบแล้วนะเตรียมรับด็อกเตอร์แล้วครับ
โอ้
โอ้สุดยอดสุดยอดชื่นชมเลยครับชื่นชมเลย ประกายเพชรขยับเข้าหาครับอุ้ยขวาสูงเอาอีไปอีกทีหนึ่งไปที่เดิมด้วยครับ หมอเหรียญคำบุตรติดอยู่ข้างขวดยากระใสเส้นตราโคเทียมเวียนโดยห้างขายยาสมศักดิ์เภสัชอำเภอบ้านไผ่ขอนแก่นสบู่เบนเน็ตอโรมาอาบสะอาดสะใจไร้กลิ่นตัวครับ
รายการมวยอีกสักหนึ่งรายการครับศึกปูต้นมหากุศลสอสมานผลนะครับ พุธที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ที่สนามมวยชั่วคราวโรงเรียนชุมชนบ้านเมืองเก่า อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับจัดโดยท่านนายกสนามสุทันมาพิวัฒน์นะครับธนูศึกอขวัญเมืองกับลายเสืออบตโนนทองเป็นคู่เอกครับเงาพยัคฆ์อบตโนนทองกับอนันตศักดิ์สิทธิ์ทองปอนเป็นคู่รองคู่ค้ำยอดภูผาอบตโนนทองกับพันพิชิตสิทธิ์กำชัยครับ
เอาละครับบนเวทีเกมเปิดแล้วนะครับนี่ครับเจอหลักเหลี่ยมของยอดขุนศึกเข้าไปครับ แหมพอล้มไปสองทีนี้เจียวเจ้าขึ้นมาครับ ประกายเพชรเดิน เดินครับ แล้วกรรมการพิจิตรครับแยกออกมาครับแหมพอจับแล้วไม่ทำอะไรแล้วครับเสียเวลาเปล่าครับแยกออกมาต่อยล่างแล้วขึ้นบนครับยังวืดวาดไปมา ตั้งแขนไว้เสียบเข่าขวาครับนี่ยัดไส้เก่งนะครับยอดขุนศึก ประกายเพชรโตยังไงครับไล่เข่าเด้งตีเข่าซ้าย เด็บขวาไปก็แล้วนี่ครับลูกยัดไส้ของยอดขุนศึกครับ
อยู่วงในนี่ยกขึ้นมาแล้วก็แทงเอาไปตรงๆครับ อ้าวประกายเพชรมาแล้วครับ ลอยแขนจังหวะเหลี่ยมในนี่ ยอดขุนศึกมีลูกแบบนี้ครับถือว่าเป็นลูกเก่งครับลูกยัด ออกมาประกายเพชร ขยับเดินโดนขวาชิงออกก่อนแข้งซ้าย ยอดขุนศึกขวางหน้าบิดออกข้างตั้งแขนขวางหน้าดันแทงประกายเพชรขวางแล้วเอาคืนตีได้ไหม ตีไม่ได้ครับกรรมการพิจิตรแยกมา
แล้วครับเหนื่อยหน่อยแล้วครับ เพราะว่ายอดขุนศึกนี่ประเภทเหลี่ยมพระการครับแต่ก็ไม่เกินความพยายามแหละครับนักมวยครับ มวยทรงนี้จะแก้แบบไหนครับ มันมีช่องทางในการเจาะอยู่แล้วนะครับ โอ้ยอยู่ครับยัดขวาและดันออกครับ ในแกไม่ค่อยชอบนะครับยอดขุนศึกเพียงแต่ว่า แกก็ไม่ค่อยจะแพ้มวยเข่าเหมือนกันนะเนี่ยครับ ไล่ขาแล้วก็เผลอมาก็ยัดไส้
เดินต่อครับประกายเพชร ซ้ายยังไม่เข้า ซ้ายยังไม่เข้าร่องนะครับเพราะว่ายอดขุนศึกนั้น ดีดขวาออกมาก่อน ต้องให้เร็วกว่านี้ครับประกายเพชรเจ้าขวานฟ้า ขวานฟ้าซ้ายมาเอาแล้วครับเร็วแล้วคือเร็วขึ้นแล้วเอาครับต้องแบบนี้โอ้โห มาเสียจังหวะสุดท้ายครับ โดนเหลี่ยมล้มไปครับลุกขึ้นมาใหม่ ประกายเพชร เป็นมวยที่ชกสนุกนะครับหมดยก
07779 โดยเสียโอราน แชมพูกู๊ดแฮร์ลดผมร่วงผมบางศีรษะล้าน ใช้แชมพูกู๊ดแฮร์ 025011143 สบู่เบนเน็ตสบู่สมุนไพรกันเบนเน็ตอโรมาอาบสะอาดสะใจไร้กลิ่นตัว เครื่องดื่มโลโซดีกล้าที่จะฝันกล้าที่จะฝ่าฟันโดยเสกโลโซค่ะ
ยก4คู่4ครับคู่เอก ประกายเพชรกับยอดขุนศึก126คู่ขี้สูสีครับ ความกดดันไปอยู่ที่เจ้าขวานฟ้าครับประกายเพชร มันทำยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ ยังไม่เห็น แหมเราดูยอดขุนศึกครับกลางขาไว้เลย จุดศูนย์ถ่วงต่ำครับหักยาก
เนี่ยครับแข้งขวาขวาราคาครับ แม่วันนี้ชกด้วยมันสมองเลยนะครับยอดขุนศึกกรรมการพิจิตรพรหมคงแยกออกมาครับประกายเพชรเดินชนต่อครับ ถีบซ้ายครับยอดขุนศึก อัปเปอร์คัตหมัดซ้ายครับประกายเพชร มาหลายอย่างแล้วครับตอนนี้ต้องมีพลิกแพลงนะครับ ถ้าเกมเดิมๆนี่ยอดขุนศึกป้องกันให้หมดอ้าวแข้งซ้ายมา หาจุดเปลี่ยนเกมอยู่ครับ แต่ว่าในครับ อ้าวแหมดูครับหลักแกดีมากครับ กรรมการแยกออกมา
ได้แข้งซ้ายได้แทงขวาไปสองดอกแทงซ้ายแทงขวาขวางหน้าเอานวมอุดจมูกไว้แทงขวาได้เอาแล้วครับ ถือว่ามาถูกทางแล้วครับประกายเพชรมาถูกทางแล้ว
นี่ครับใช้ความพยายามใช้ความขยันครับ ยอดขุนศึกเด้งตีเข่าขวาครับ มีเหลี่ยมมาอาจเจอเข่าซ้ายของประกายเพชร ยกบังครับยกบังครับแม่เอาเจอซ้ายที ก็บังได้บ้างไม่ได้บ้างครับหมัดซ้ายถักดึงมานิดหน่อย ดันเข้าเชือกรวบเอวแม่ ดู
รวบแล้วรวบต่ำเลยนะครับ ลงล่างทำให้ดิ้นไม่ได้ ประกายเพชรเริ่มใหม่แทงขวางหน้า ยอดขุนศึก ฝันศอกออกแข้ง ออกแล้วคา จุกจิกกวนใจครับ ประกายเพชรอยู่ที่ท้อหรือเปล่าแข้งซ้ายมาไหมแทงขวาได้มาเอ้า จังหวะเสียเหลี่ยมเสียทรงไปนิดนึงครับประกายเพชร
โอ้ดูครับ ประเภทซือแปะแหละครับตอนนี้ ยังครับยังมีเวลาเหลือครับ นี่ครับกระแทกหมัดซ้ายวนออกขวาทีซ้ายทีถีบซ้ายไว้ อัปเปอร์คัตซ้ายตรงไม่โดนครับ ยอดขุนศึกแข้งขวาครับ แทงเข่าซ้ายครับประกายเพชร แม่ดูครับ เดินต่อครับประกายเพชร หมัดซ้ายหมัดขวาแม่ยังทำอะไร ไม่ได้ถนัดนะครับ หมดยกที่4ครับ
788-9 สิงห์มอต้าปูนฉาบคุณภาพเยี่ยมผนังบ้านไร้รอยแตกร้าวต้องใช้สิงห์มอต้าปูนดีที่ช่างบอกต่อผลิตโดยบริษัทไวท์คลาวจำกัด นวัตกรรมใหม่ปุ๋ยสองพลังเคมีอินทรีย์ตราปานินทองช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตผลิตโดยบริษัท SP Farm กระสินจำกัดบริหารโดยคุณสว่างภูคลองแถวค่ะ
เอาละครับยกสุดท้ายนะครับอาจารย์พลเมืองชนบอกว่า 200,000 บาทครับสำหรับประกายเพชร มาแล้วครับคุณหมอครับ ยาดีไม่ดีครับ เดินนะครับประกายเพชร 200,000 บาทไม่รวมค่าตัวครับหมัดอย่างเดียวศอกมาด้วยก็ดี
แม่เรียกว่าตอนนี้ คำว่า200,000นี่มันเพิ่มพลังขึ้นมาทันทีเลยนะครับ พลังใจพลังกำปั้นเป็นไง ยอดขุนศึกบอกเฉยๆแม่ ก็เป็นการอัดฉีดมวยรองแล้วครับ200,000นี่
อ้าวอ้าว
อ้าวมีเฮเหมือนกัน
อ้าว ประกายเพชรนี่ครับกำลังใจมีครับกำลังกำปั้นมันก็ต้องมาแล้วครับนี่คือพลังแฝงนะครับ ประจำแล้วครับมวยดีวิถีไทยของเรานี่เรียกว่ามีกำลังใจหนักๆแบบนี้ตลอดครับ 250,000 300,000ก็มีมาแล้ว 530,000ก็มีมาแล้วเพราะฉะนั้น 200,000ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ ขอให้สู้เอ้าซ้ายครับซ้ายเน้นไปที่ซ้าย
ยังมีเวลาอยู่ครับในช่วงเวลาที่เหลือ กรรมการพิจิตรแยกออกมา ประกายเพชรเสี่ยงหมัด ผลักออก เงือมาครับดู ยอดขุนศึกก็คอยเขี่ยล่างออกข้างไปเรื่อยครับไม่เป็นเป้า และยกการสูงก็ไม่ประมาท ออกข้างๆนิดนึงอ้าวแข้งซ้ายมาไม่เข้าอีก ปีกลองเชิดปลายยกที่5
อย่างหน้ายังมีเวลาหน้า เป็นกำลังใจให้เด็กอุบลหน่อยครับประกายเพชร อีกสักหน่อยไอ้น้องไอ้ ซ้าย หมัดหมัดแน่แน่จริงอย่าหลบสิ <laughs> เรื่องอะไรจะไม่หลบนี่ครับหมุนออกขวาทีซ้ายทีครับ จากรัตนบุรีสุรินทร์นะครับถีบซ้ายเปรี้ยงเข้าให้แหมพูดถึงสุรินทร์ก็วันอังคารนี้ครับ7 กุมภาพันธ์ครับไปที่โดมกทสุรินทร์ครับท่านสจวิชิตอ่องละออนี่จะไปให้กำลังใจทีมงานผู้จัดด้วยนะครับศึกปกรณ์ธรสุรินทร์บวกจรเอเมครับชนะมานพิรุณเกรียงไกลบอกว่าจะเปิดบ้านต้อนรับมาตั้งแต่นู้นแล้วตั้งแต่วันจันทร์เลยครับ ไปกันครับที่สุรินทร์ครับพี่น้องอีสานทั้งหลายครับอีสานเหนืออีสานใต้ไปให้กำลังใจกัน มวยดีๆทั้งรายการครับ แต่ตอนนี้ยังมีความหวังนะครับ ประกายเพชรยังมีความหวังอยู่ ยังมีความหวังอยู่ แม่ ก็หวังยากแล้วครับแล้วก็หมดหวังครับ ป้องกันของยอดขุนศึกนี่ระบบป้องกันดีครับ ชูมือไปที่ยอดขุนศึกมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงแล้วครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนประกายเพชรนิติสมุยครับยังเกิดไม่ได้